วันนี้ผมจะมาทำงานวันสุดท้ายแล้วนะ
ไม่รู้หัวหน้างานคนใหม่จะบริหารงานได้เท่าหัวหน้าหรือเปล่านะคะ
ก็ทำตามเหมือนที่พี่บอกพี่สอนทุกอย่าง
ได้ค่ะ
ที่ผมเรียกพวกคุณมาในวันนี้ก็เพื่อจะมาบอกว่าผมจะออกจากที่นี่ครับและหากผมไม่อยู่ก็ขอให้ทุกคนทำงานอย่างเต็มที่เหมือนที่ผมสอนเหมือนที่ผมเคยฝึกกับพวกคุณเอาไว้
แล้วพวกที่ลาออกหัวหน้าคนใหม่จะดูแลพนักงานได้เหรอคะ
ก็พวกคุณก็ทำงานตามที่ผมสอนไว้เลยครับ ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น
สวัสดีครับพี่ชื่อเบิร์ดนะครับ วันนี้พี่จะมารับหน้าที่แทนหัวหน้าคนเก่านะครับ
จะรอดไหมวะ
ผมฝากคุณดูแลลูกน้องผมด้วยนะครับ
ครับ คุณครับ ผมว่าโปรเจกต์ล่าสุด เราลองคิดนอกกรอบดูดีไหมครับ
เออได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะลองเปลี่ยนดูนะคะ พี่เราจะให้เด็กจบใหม่มาสอนงานเราจริงๆเหรอ
เนาะนั่นสิ
วันนี้เราประชุมกันเพียงเท่านี้นะครับ มีใครมีไอเดียใหม่จะเสนอบ้างไหมครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนเลยนะครับ ทุกคนสามารถเสนอได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ
พวกหนูก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลองเสนอไอเดียให้นะครับ เห็นใจในอดีตว่าจบไปแล้ว
อันนี้เป็นข้อเสนอจากบริษัทของเรานะคะ ประเด็นปัญหาการวิจัยนะคะ ปัจจุบันการศึกษาของนักศึกษา
พี่ว่าส่วนนี้มันไม่ค่อยเหมือนที่เราคุยกันไว้เลยนะคะพี่ว่ามันไม่ค่อยเชื่อมกันเท่าไหร่อะเราว่าไงเนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะลูกค้าเดี๋ยวหนูจะนำงานไปแก้ใหม่แล้วก็นำมาเสนอลูกค้าใหม่นะคะ ขออนุญาตนะคะหัวหน้า
น้องใหม่เป็นไงบ้างงานที่ให้ไปเสนอลูกค้า
เออลูกค้าไม่โอเคเลยค่ะหัวหน้า
ใหม่ไปเสนอลูกค้ายังไงมา พี่ไม่น่าจะตำหนิใหม่นะแค่อยากจะให้ใหม่ ลองการทำงานแบบใหม่ๆดูบ้าง
ขอบคุณค่ะหัวหน้าเดี๋ยวใหม่จะลองปรับเปลี่ยนดูนะคะ หัวหน้าก็ไม่ได้ว่าอะไรเรานี่หรือเราลองเปิดใจกับการทำงานแบบใหม่ดูดีกว่า
เทคโนโลยีเพื่อสังคมออนไลน์ หัวหน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมรู้สึกว่าเหมือนทีมยังไม่ค่อยเปิดใจกับผมสักเท่าไหร่
แต่หนูว่านะคะหัวหน้า ถ้าอยากให้ทุกคนลองมาช่วยกันทำงานรวมกันแบบเนี้ย ลองเปลี่ยนบรรยากาศในการประชุมไหมคะ
ผมเห็นด้วยกับคุณเลยครับ
อันนี้คืองานที่หนูไปปรับมานะคะ ก็
โอเคแบบนี้แหละที่พี่ต้องการเลยลงตัวมากที่ซื้องานจากบริษัทเรานะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะหัวหน้า
เชิญครับ
หนูขอโทษนะคะที่ไม่เชื่อในคำพูดของหัวหน้าตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรครับ ผมว่าเราทุกคนต้องปรับตัว ขอบคุณที่เปิดใจนะครับ ภาวะผู้นำอาจไม่ใช่แค่การสั่ง แต่คือการสร้างพื้นที่ให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกัน
นี่เราจะให้เด็กจบใหม่มาสอนงานเราเหรอ
ก็ใช่นะสิ เอ้ยไม่ใช่
หัวหน้าก็ไม่ได้ว่าอะไรเรานะ เดี๋ยวเราลองลอง
สองหนึ่ง จะรอดไหมวะ <laughs> ได้ยินไหมวะ
อันนี้คืองานที่หนูไปแก้มานะคะ ลูกค้าดูก่อนนะคะถูกไหม
ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าเราทุกคนต้องปรับตัว ขอบคุณที่
พี่ฝากด้วยนะครับ
นะครับ